ไป ไป ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องสมองสบอนนะเพียงเนาะ ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนะเพียงเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวแพงพี่น้อง ตอนนี้ก็ อยู่กับน้องแรปเตอร์คือเก่าพี่น้องอยู่เฮือนออกมาเบิ่งประเทศ กำแพงคือเก่านะเพียงเนาะอัปเดตเฮือนในซานคือเก่า ตอนนี้ก็อืมอันนี้มันล่มนะเพียงเนาะ อันใส่ผักแม่สาวแพงมันล่ม หมุนเบิดแล้วหมักเผ็ด อืมหมักเผ็ดกำลังเป็น กำลังงามหมักเด่นพี่น้อง มาพัก อีตู่นะเพียงเนาะ นี่กะเพรางามงามกะเพรา สลัดผักบัว หมักเผ็ดแห้งงาม เขียวขึ้นพี่น้อง เมื่อนี้เพิ่นก็มาก่อเบื้องนี้เอาเพิ่นมาเห็นหยังก่อห้อง แต่เพิ่นก็ว่าบ่เป็นเนาะ อืมตอนนี้มัน สูงกว่าหมู่ สิมังนี่บ่พอแล้วเนาะสิมังนี่เนาะ
อืม
ต้องได้สั่งมาอีก
รอมึงก่อน
อืม น้องแรปเตอร์ก็ได้ออกมาเหมือนข้างนอกเลยเพื่อ สบายดีลูก สบายดีเพิ่นแน่มึงสาง
สวัสดี
สบายดีไหมลูก
อ่า
แน่มึงสาง
โตเลยเลยเนาะ
บ่เคยเห็นบ่ลูก
เออ มึงถามว่า เออ
บ่เคยเห็นบ่เฒ่าบ่ลูก
ถามว่า เอาไปเรียกมาเด้อ
แนมเพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์เพิ่นบ่เคยเห็น แนม เออแต่แม่นแนมมันนี่กะ
เอาไปเรียกก่อน
ให้เราเฮ็ดเวียก มา ก่อบัดเดียวบ่หรือว่าสิเฮ็ด
มือนั้นก่อน
เออก่อเบื้องนี้ก่อนบ่ บ่เฒ่าคือบ่เห็นมาบ่เฒ่ามื้อนี้เนาะ เออหมากัดไก่ละ ฮะ
ก็บักยอนบ่เรียก
เออ ลมอยู่ได้มื้อนี้ ฮะ
มามาให้เจ้าเจ้าสองเนาะ
ก็ตั้งไปคอแล้วมาเลี้ยงบ่คิดว่ามันสิกัดไก่เด้ซะ บ่ยาวมาแต่เนื้อใส่เพิ่นแปลงอันนี้แม่ มันล้มบ่แล้วให้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วนี่ ไม้มันดอก เพิ่นเฮ็ดแล้วเราจังสิได้อนามัยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเก่า เครื่องตะกี้พี่น้องเอ้ยมันเปียกฝนเนาะ ก็ สิได้เมียนใหม่สิได้ไปจูด จูดแล้วให้คนบ่ได้ดอกพี่น้องมันเก่าแฮง สิได้อนามัยใหม่เบิดแต่นี่พี่น้องเนาะ สุดตัวนี้พี่น้องเอ้ย ก็เป็นตูบ สินอนลิ้น อุ๊ย กินบ่กล้วยลูก แล้วตัวกินบ่กล้วย เย็นเย็นพี่น้องอยู่ตูบนี่ค่ะ แม่สะแพงเพิ่นบ่ได้ให้มากเด้ เย็นเลยพี่น้องอยู่ตูบนี่ค่ะ มันแต่ก็สิบ่เฮ็ดเกยออกมาสิเอาเตียงออกมา คันปูนเรือก็สิปูเลยอยู่นี่ เฮ็ดมันเป็นบ่อนนั่งเย็น พอได้นั่งเย็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ แล้วใช่ลูกกินกล้วยบ่ อยากนั่งบ่ มาใส่ใส่นั่งมา ไม่ซาเย็นน้องไม่ซา ไปไปลงลง ลง ลงเดี๋ยวนี้ลงลงลง ลง ลงลงลงมัดไม่สิ ไปลูกตกเด้อ บ่มีงัวไปเบิ่งงัวไปพุ่นแล้ว ว่าสิพาน้องแรปเตอร์เข้าไปในอีกเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นเนาะ เขาไปเลาะอยู่แต่ในเฮือนซองแม่ลูกก็ เหงาเนาะลูกเนาะ เลาะเนาะลูกไปหาสาวเพชรเนาะ หาเฒ่าเนาะลูกเนาะ เย็นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดกำแพงได้สงสัยสิได้เอาเตียง เอาเตียงตัวนี้แหละมานั่ง ไก่บ่มีให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยหมาตัวนี้มันกัดไก่พี่น้อง กัดจนบ่ปล่อยเลยเด้ อืม จักมื้อสิแล้วก็บ่ฮู้แล้วพี่น้องอัน เฮ็ดกำแพงกันพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ว่าสิได้จักมื้อเนาะ เพราะว่าทางนั้นหาก็สิสิโดนอยู่ทางนั้นมันกว้างพี่น้องเอ้ย ทางเบื้องนะคะ สองเท่าเบื้องนี้บ่จัก กระทบครึ่งบ่จัก เต้ย คิดฮอดอีพ่ออยู่บ่ลูกฮะ คิดฮอดอีพ่อยาวบ่เว้นพ่อยาวหลายมื้อบ่ ฮะ น้องแรปเตอร์ก็ตุ้ยตุ้ยขึ้นพี่น้องเอ้ยมันถึงนมบ่ แพงอุ้มสิบ่อยากไหวเลยเด้นะ ใหญ่กว่าแม่เลยจนไหนปีป้ายนี่ใส่ซ้ำแม่
ไก่จับแล้วไปถ่ายตัว เอาไก่น้อยเมื่อแล้วบ่เห็นไก่น้อย
บ่มีไก่น้อยให้เบิ่งแล้ว
ไก่ ไก่น้อยบ่เห็นเลย
อืม
ไก่น้อยบ่เห็นเลย
บ่เมื่อมันก็กัดตายเบิด
บ่ได้ดอกบอล แข็งบ่จักนี่ หัว
อืม
แข็งเลยได้นี่ ก้อนนี่แข็ง
บ่บ่ถึงน้ำก็แข็ง
มันได้แข็ง
เสียดายปูน
รถตัวมันบ่แข็งมัน
ทางนี้ก็ได้ก่อตีนมาเรียบร้อยแล้วเพียงเนาะ ว่าอื่นเพิ่นสิก่อดินบล็อกพี่น้องจักสิก่อฮอดไสแล้วก็เสียเอาตะหนังมาเกาะใส่พี่น้องมันจัง บ่เปลืองเงินประหยัดเงินเนาะ นี่นะ
ครับสองสี่แปด
เฮ็ดกำแพงแล้วแล้วก็ยุติก่อนนะเพียงเนาะ
ที่นี่เอ้ยต่อไป
หาเงินหยุดหาเงินก่อน
มันไปเรียกเลย
แพงเขาอยากปูกะโลอีกพี่น้องเอ้ย น้องๆก็จะเฮ็ดเดินครัวเป็นอย่าก่อออกมาเนี่ยเพียงเนาะ อย่าก่อออกมาอีกนะ เดี๋ยวเพิ่งไปน้องตอนนี้สะแพงกลับมาฮอด เซโนเรียบร้อยแล้วพาน้องแรปเตอร์มาเลาะพี่น้อง โอ้เอ้ยเพิ่นก็มาแต่โรงเรียนเต็มคันรถ สี่ไปเลาะเบิ่งพาน้องแรปเตอร์ไปเลาะเบิ่งสวนผักก่อนพี่น้อง ผักอัน พาเพิ่นไปเบิ่งสวนผักก่อนป้ามีแต่ผักงามๆ ป้ามีครบเลย อืมตังสาย เออมื้อหน้าสิมาขอก่อน ขอจะยอดสองยอด ป้าผักบง ผักหอมป้อม สวนเถาวัลย์บ่นี่
อีด้า
ใช้มะขามแปรน่ะ
ไม่ได้ บ่ถึง ขาด
บ่
ลองลองกินมันก็ได้เอา
อืมผักสลัดผักบัว
บอกกูกี่ที ลองก่อน
เอออ้าวบ่
เอาอีห่ามึงเอ้ยแน่
ไอ้ปากกู อืม
เอา ปล่อยมันก็
thank you อืมปลาหวานเลยนี่เด้อ
ผม ห้องสี
ใครสนใจอาหารทะเล อืมสั่งเพิ่นได้
ไม่กิน
กะเพราบ่หั่นได้ อืมเอาวันนี้บ่เคยไปขายฮะ
สองปีเลยเด่น
อืม บ่ได้ซื้อเนาะผักบัวก็มีเฮ้ย
โดย
อืมผักสลัดก็มีบัดนี้
อืมอีเด้ออีนางเลิศ
อืม ยังเลิศก็มีบัดนี้
แถวมึงอยากได้ แถวมึงอยาก
ใส่เฮ้ยผักกะแยงเฮ้ย
ได้พระอีเลิศบอกก็เด้อแถว
เออผัวข่อยมักอยู่
แถว มันได้พระอีเลิศหลายบอกเลยเด้อ
แกงหน่อไม้ข่อยสิ
หลังบ้านมีบ่ หลังบ้านหลายบ่ หลายอยู่บ่ป้าหลังบ้านน่ะ อีเลิศน่ะ บ่อยู่เรือนไม่เท่าหลายไปนั่นดอก
ผักเทียมเนี่ยผักเทียมนี่
หอมป้อมก็งามงาม
เด้อ เอาบ่ถึง เลยเลยโอ้มันมันกินนี่ฮะมัน
อืม
มันมันตุย
<laughs>
เขาไปอู้มันเกือบล่มมาทอง
จัก จักไผสิอุ้มไปตายก็อุ้มทั้งวันบ่ได้ทั้งวันก็อุ้มตายบ่ได้บัดนี้
ลูกตามันอะไรก็จะปากแตกมาสองอย่างวะ
อ่ะยังลูก ตำแล้วจนกินแล้วมาแห้ง
สองยก เฮ้ยอ้อยมาเลย นิ้งจะถึงนิ้งเราจะถึงไปค่ะ
อืม หวานนิ่งอยากอ้อย
อีตายฮักก็ให้กูกินนี้ อ้อยหอม
เออ
มันพอมันมาปลูกหรอกมันหลอกมัน นิ้งจะถึงนิ้งว่ะ เออ
เอามาขามแปรเนาะ
ไม่เลยเท้า ไม่เท้าเอ๊ะแล้วแต่คิด สองพัน ต้องเป็นคนได้
อยู่
บ่ได้
ลุงสง
เรื่องหนาเมียคุก
เดี๋ยวนะนึง
ไม่ยาวๆเด้มัน ไอ้บ้านให้แม่บอกกระทิน กูแค่กูจะมักมาในยังไงไอ้วันไม่ยาวๆไปเอาแน่เนี่ย
ยังลูก
แกให้เจ้าได้รอดเดี๋ยวนี้เอาไปยังถึง
มันบ่สุกอันนี้ค่ะ
ผ่าน
ตัวหมากแดงๆของมันแซ่บ
มันกินยังผาดแหละ
กระพาดนี่
น่ะ มันยังจะเป็นอย่างนี้ ไอ้วัน หาไม่ค่ะ ไม่ใส่ โน่ไม่แม่ นี่เธอไหนวะ โอ้ยนี่มองโค้งปกติเลย บ่มี
อะไร อืม ถ้าแพงก็จะเห็นส่วนแบบนี้นะเพียงเนาะ มีครบหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย บ่จะเป็นผักบวบผักเสริม ผักขะแยะผักกะเพรา ผักกาดพี่น้อง ใบกระเทียม มะเขือ เอาจากแกงน้ำมันเขากับมาผักขะแยะนะเพียงเนาะ ก็มีผักสลัด แล้วก็มีผักตั้งสายเขาอยากขวางกับผักตั้งสายอีนอนก็มีผักบ้งพี่น้องเอ้ย อ้าวสวนนะผักอะไร ผักเรางามงาม แล้วก็เปิดห้านขายกับข้าวนะเพียงเนาะเพิ่นก็บ่ได้ซื้อผักบัวเพิ่นก็บ่ได้ซื้อผักสลัดก็มี หอมป้อมก็มี นะลูก อ้าวมันงามหอมป้อม นี่ ตั้งสาย
เกี่ยวขุด ไว้ตกเตกตกเตก
อันนี้มัน
งาม
อันนี้มันพอขายเลยเนาะแม่นแล้วป้าเนาะ ขายได้เลยเนาะตัวนี้เนาะเบ็ดได้ขายเลยเนาะ
เออ
บ่ไปส่งตลาด
ถ้ามันชื่ออ้าว แม่ที่บัตร รอลุก
<laughs> ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่มันจังน้อยแบบนี้บ่มันตั้งพันนี่บ่ พันน้อยบ่หรือว่ามันอังบ่สูง เออ อืม
อีลิงยังบ่เห็นอยู่
<laughs>
ไอ้กูอยากมาเอาอยู่
เนี่ยอยู่เทิงกันในวันหู
เฉยนะ
หวานบ่
คนแคะคนแคะได้ครับ
ไผอีตู่ไอ้นะ
ไม่ใช่อีกแก้วไปฮะ ไม่ยาวไปไหนบ้ารอดกับมือนี่
หมดแล้ว
เฮ้ยเทิงหู
เพิ่งกันไปเลยไม่ถึงแล้วแล้ว
กูบอกจะเพิ่มมึงไปฮะ มึงจะแม่เอสเนาะ
อันคือบ่อ้อยเขาตาย
เอ้า ปลูกกับเราฝากเราเป็นของเราของป่า
นิ่งนิ่งนิ่ง
คงไฟคงเพื่อนนั่น
ว่านิ่งจะเพิ่มว่านิ่ง
ยุยบ่
นี่นะนี่ป่ายังกะเลยกะ
อืม
นิ่งเอาทอดทอดนี่
ของสู้ใจจัน
โอ้นี่ไม่บอก นี่นี่ใบไม้เลย
ไปฝากกะเพรามา
อ
พาดโลก
มานี่
ืม อืม
ไรจะถึง นะบรินัทไหม
ม่วนบ่ <laughs> ม่วนว่าเล็บเตอเนาะเห็นพอถ่ายเต้นเนาะ
เราบไดใส่แล้วใส่ขี้เป็ดขี้ไก่อะไรนี่ไม่ได้ข้อ
ป้าบ่ปลูกนะ
แม่
งามด้วยนะ บ่ได้มีปุ๋ยและปลอดสารพิษ
ว้าผักหอมเปรย์เราออก เหยียบหมุนไปเลย เออมันคือออกนอกนานอ่ะนี่ มันคือหวานออกนอกนาน
อืมแพง
นี่ แม่นไปเลย
ขายนำบ่หกบัวนี่ว่าตั้งแต่อยู่ในห้างนี่
เราขายนะเราขายเป็นต้น
เออ หาพันหาพันแล้วนับแล้วนี่เนาะตาย
เราขายเป็นโลหันหันหัน
อืม เบิ่งเนาะ
อืมหมดมันเลยนี่ มึงไม่เห็นยังหรอก
มื้อนี้ก็พาน้องแรปเตอร์ มาเลาะสวนนะเพียงเนาะมาเบิ่งสวนผัก
มาบังใหญ่เลย
โอ้ทางนั้นก็ยัง เหม็นบัก ขามเปก็ห้องอยู่ไทยก็ห้องหมากอย่างนั้นตาย
สามเทพ
โอ้
ขามเทพบ่เออ
โอ้กูไม่ได้เห็นอีจังนี่มาหาของ
มาขามเทพก็ห้อง เคยเห็นบ่ลูก เป็นทดพักลูก ถามทดพัก
มันบ่ได้แม่นแบบ
<laughs> นิ่งว่าฮักกะซ่าหัวมาใหม่นะ
เฮ้ยไม่จะลงเห็นนะ แล้วอันใหญ่นี่มันต่อยลงมานี่
หวานอยู่บ่เลย
วัด
หวานกันเด้อ
เนี่ยบอก
อ่ะมามากินหน่อย
ไอ้อะ
คือไปโรงเรียนนะบอลค่ะ บอลไอพีค่ะ
อืม อืมอืม
ไอ้พวก เฮ็ดได้ก็จะเอาได้ เฮ็ดได้ก็จะเอาได้ มันบ่ได้ดอก
อืม
เอาเล็กเอาน้ำมาเลยเด้อ
นะ สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาหลินสวนพี่น้องไปพาน้องแรปเตอร์มาเลาะสวนนะพี่น้องเนาะ
เปคือ
สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ รับชมคลิปสาวแพงกับน้องแรปเตอร์โดยที่บ่ค่ะ โฆษณาพี่น้องถ้าว่าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใด ว่ายังบ่ถูกบ่ต้องยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยใจให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความขาดยิ้มที่รักคลิปนี้ขอกราบสบายดี
เป็นเป็นแบบนี้เนาะ